เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังไงก็ก่อนอื่นเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับหลายคนหลายท่าน เข้ามาทักทายพูดคุยกัน กดไลค์ให้กดแชร์ให้เสนอขายเหรียญมาบ้าง ก็ซื้อกันมาก็เยอะ ปฏิเสธกันไปก็แยะ ก็อยากให้ทำความเข้าใจเนาะเพราะว่าเหรียญที่เราซื้อมันก็มีความพิเศษในเหรียญแล้วก็หลายๆคนหลายๆท่านส่งเหรียญที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหรียญชำรุดจากการใช้งานมา เสนอขาย ก็ปฏิเสธไปก็อยากให้ทำความเข้าใจ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่นะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วบางคนก็อยากจะกลับบ้าน แต่ว่ายังหาสตังค์ไม่ได้ก็ลองลองดูตามที่ครูโด่งบอกนะครับ ถ้ามีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับแล้ว ตรวจสอบแบบที่ครูโด่งบอกนะครับตรวจสอบแบบที่ครูโด่งบอกแบบที่ครูโด่งอธิบาย หนึ่งหมื่น บาทครูโด่งรับซื้อแล้วถ้าเกิดมีนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับหรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin ยืนยันมีจริงเรารับซื้อจริงแน่นอนเพราะว่าหลายๆเหรียญที่ครูโด่งได้มาครูโด่งก็นำมาแบ่งปันนำมาโชว์ด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตเนาะเนี่ยอย่างกับเหรียญนี้ นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินนะครับตอนที่เรายังไม่มีเราก็ประกาศแล้วก็ รับซื้อมาเนาะก็ตอนนั้นก็โดนคอมเมนต์ว่าไม่ซื้อจริงบ้างตอนนี้ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดูเลย แฟบเห็นไหม เห็นไหมนี่คือเหรียญปั๊มซ้อนปั๊มซ้อนนะครับปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนเป็นลักษณะของ การปั๊มทับลงมาอีกครั้งหนึ่งนี่ครับผมหลายคนอาจจะไม่เล่นนะแบบเนี้ย เราก็ไม่ว่ากัน เนี่ยครับผมหลายคนอาจจะไม่เล่นนะครับเราก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่ามันอยู่ที่คนชอบคนรักต่างจิตต่างใจเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับเข้ามาเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับการออกแบบดีไซน์ด้านหลังเป็นวัดพระแก้วนะครับส่วนด้านหน้า เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ตอนนี้มีการค้นพบค้นเจอ เหรียญที่ด้านหลัง เป็นวัดนะครับเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตให้ดูเนาะด้านหลังก็เป็นวัดพระแก้วแบบนี้แหละ แต่ด้านหน้ากลับไม่ใช่ เหรียญ ปกตินะครับด้านหน้ากลับเป็น เหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ยด้านหลังเป็น วัดพระแก้วแต่ด้านหน้ากลับเป็น เหรียญกาญจนาภิเษก มีโอกาสเจอนะครับแล้วก็ร้านใหญ่ๆได้ไปแล้วนะครับสืบเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับมีการผลิตเหรียญออกมานะครับ นี่มีทั้งเหรียญที่เป็นเหรียญหมุนเวียนแล้วก็เหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเจอนะครับนั่นหมายถึงว่าน่าจะมีการใส่บล็อกผิดนะครับก็คือนำบล็อก อีกตัวหนึ่งไปใส่อีกตัวหนึ่งก็เลยทำให้เกิดออกมาเป็นเหรียญร้านใหญ่ๆเขาเรียกเหรียญลูกผสมเนี่ยแบบเนี้ย ใครมีเนี่ยหรือใครมีเหรียญกาญจนานะครับพลิกด้านหลังมาถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนแบบนี้ราคาสูงนะครูโด่งก็ตั้งเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทมีเงินเที่ยวปีใหม่เนี่ยได้สบายเลย เนี่ยครับผมเนี่ยแต่ใครเป็นช่างกลึงช่างเจีย ไปกลึงอีกเหรียญหนึ่งมาประกบอีกเหรียญหนึ่งแล้วใช้กาวอีพ็อกซี่อัดไว้ หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้ดูไม่ยากมีวิธีการตรวจสอบหลายวิธีมาก นะครับเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยเป็นการปลอมแปลง เหรียญกษาปณ์ นะครับ อ่าคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ด้านหลังเป็นเหรียญหมุนเวียนด้านหน้าเป็นเหรียญกาญจนาหวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.